จากกรณีตัวอย่างที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.เวฬุวันได้เข้าควบคุมตัวนายเรืองฤทธิ์นาถ้ำทองอายุ สี่สิบเจ็ด ปีภายในบ้านที่ตำบลสำราญอำเภอเมืองขอนแก่น หลังมีผู้เข้าแจ้งความกับตำรวจ ว่าผู้ก่อเหตุได้ลงมือทำร้ายบิดาจนได้รับบาดเจ็บตามร่างกาย โดยเป็นตัวอย่างของเหตุการณ์ที่มักจะเกิดขึ้นจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของยาเสพติดที่มีแนวโน้มรุนแรงและมีผู้หลงผิดติดยาเสพติดเพิ่มมากขึ้น ส่วนใหญ่มีอาการป่วยจากการใช้ยาเสพติดมาเป็นเวลานานหรือจำนวนมาก ทำให้เกิดประสาทหลอนถึงขั้นกลายเป็นผู้ป่วยจิตเวช หลอนทำร้ายร่างกายคนใกล้ชิดและคนทั่วไป หลายภาคส่วนได้ร่วมกันแก้ไขปัญหานี้เพื่อให้สังคมเกิดความสงบสุขทั้งภาคราชการผู้นำท้องถิ่นและภาคประชาชน ในส่วนของตำรวจได้จัดทำโครงการนาคาพิทักษ์รักประชา โดยมีแนวคิดในการบริหารจัดการแบบบูรณาการ มีการจัดเก็บข้อมูลสถานภาพผู้ป่วยสำหรับประเมินความเสี่ยงต่อการก่อเหตุเพื่อนำข้อมูลไปใช้ในการวางแผนแก้ไขปัญหาการก่อเหตุ
โครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่ดีมากนะครับ เนื่องจากว่า จะสามารถ เอากำลังในบูรณาการในระดับอำเภอเนี่ยจะมีหลายส่วนด้วยกันจะมีทั้งในอำเภอ มีทั้งตำรวจมีสาธารณสุขมีฝ่ายปกครองนะครับ มีท้องถิ่นนะครับผู้นำชนร่วมกันแก้ปัญหานะครับเข้าไปสอดส่องดูแลผู้ป่วยจิตเวชนะครับ ทีมนี้ก็คือจะเป็นทีมเข้าไปตรวจสอบนะครับผู้ป่วยจิตเวชนะที่เราได้ข้อมูลมาเนี่ยตามพื้นที่ต่างๆ เราก็เอาทีมนี้ ก็เรียกทีมผู้พิทักษ์ประจำตำบลหลังจากนั้นเราจะมีการติดตามตลอดจนกระทั่งที่ว่า สามารถลดลงช่วยเหลือตัวเองได้จนถึงจนถึงระดับสีเขียวนะครับก็คือถ้าสีเขียวปุ๊บเนี่ยสามารถ ออยู่กับชุมชนได้ นะครับ เราก็ส่งกลับไปอยู่ในชุมชนแล้วก็แต่มีการติดตาม ติดตามดูเป็นระยะเหมือนกันนะครับอันนี้คือการช่วยเหลือคนที่ป่วยกลับสู่สังคมเพื่ออยู่ชุมชนได้
ด้านนายวินัยทองทัพกำนันตำบลพระลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นในฐานะผู้นำชุมชน ได้กล่าวถึงแนวทางแก้ไขปัญหาสังคมจากยาเสพติด มีความพยายามจากทุกฝ่ายนำผู้ติดยาเสพติดไปเข้าสู่กระบวนการบำบัดจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายครั้งแต่ก็ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างยั่งยืน
ครับในส่วนของ ปัญหายาเสพติดนะครับ ตอนนี้มันมีผลกระทบถึงคำว่าผู้ป่วยจิตเวชนะครับ ที่ก่อปัญหาในเรื่องของ ทำลายข้าวของทำร้ายพ่อแม่นะครับ เผาบ้าน แล้วก็ทำร้ายบุคคลที่อยู่ข้างเคียงนะครับ เดินถือมีดถือไม้ จนคนที่ผู้ป่วยจิตเวชที่ระดับความรุนแรงที่เป็นแบบนี้นะครับ ในตำบลพระลับเราไม่ต่ำกว่า สิบ คน ถ้ารวมทั้งหมดทั้งประเภทจิตเวชที่ระดับ ที่อยู่ในระดับสีเขียวยังไม่รุนแรงมากนักระดับกลางคือสีเหลืองระดับแรงสูงเนี่ยทั้งหมดห้าสิบสี่คนนะครับในตำบลพระลับ ซึ่งถามว่าวันนี้ในชุมชนเราร่วมกันแก้ไขเนี่ย เรานำตัวส่งไปที่โรงพยาบาลจิตเวชโดยเอาตำรวจจับบ้างอสบ้างเนี่ย มันก็เป็นระบบเก่าคือส่งไปแล้วบางทีเนี่ยบางขั้นนะครับสิบกว่าครั้งแล้วกลับมาก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ ซึ่งการแก้ไขแบบนี้มันก็วนเหมือนบนเรือในอ่างนะครับยังไม่สามารถที่จะทำอะไรให้มัน สุดๆได้ครบในวงจรได้นะครับวันนี้เนี่ยทางอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับร่วมกับตำรวจร่วมกับทางจังหวัดเนี่ย ตั้งทีมนาคาพิทักษ์ขึ้นในพื้นที่ของเรานะครับในตำบลพระลับเราก็ใช้ทีมของพระลับตอนนี้มีข้อตกลงกันว่า เราเองถ้าผู้ป่วยที่ส่งไปจิตเวชกลับมานะครับทางอสมเนี่ยเจ็ดวันเนี่ยจะเข้าไปดูแลทีหนึ่งสิบห้าวันทีมตำบลจะลงครั้งหนึ่ง
โครงการนาคาพิทักษ์รักประชา อาศัยความร่วมมือของทุกภาคส่วน ร่วมวางแผนแก้ไขปัญหาการก่อเหตุในผู้ป่วยจิตเวช สร้างระบบการเฝ้าระวัง ตรวจติดตามสถานภาพผู้ป่วยจิตเวชที่มีอาการรุนแรง ป้องกันไม่ให้ก่อเหตุความรุนแรง อันอาจทำให้ประชาชนทั่วไป ไม่ได้รับความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เพื่อให้ประชาชนมีความมั่นใจในความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น การแก้ไขปัญหายาเสพติดในสังคมและชุมชนนั้น นอกจากจะเป็นหน้าที่โดยตรงของส่วนราชการและผู้นำชุมชนแล้ว ภาคประชาชนก็ต้องมีบทบาทสำคัญในการป้องกันและเฝ้าระวังในชุมชนของตัวเอง ด้วยการสอดส่องดูแล เฝ้าระวัง ให้เบาะแส เพื่อให้การแก้ไขปัญหายาเสพติดได้เกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพ โดยความร่วมมือของทุกคน